นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็นั่งดูน้ำดูแต่น้ำที่หน้า
ท่านถาวรเทพวิมลเพชรคุณ ท่านปัญญาอามเลิศ ท่านอนุศักดิ์
รับเกียรตินะคะจากท่านสมชายรีร่าน้อย
การประชาชนในจังหวัดสิงห์บุรี มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านและคณะเศษนะครับ ด้านการประมงนะครับ 95
ก็สิงห์บุรียังโชคดีนะครับได้รองผู้ว่าได้หัวหน้าป้องกันบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเป็นคนของกรม
ยามที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อน
ข้าวสารจำนวน100 กิโลนะคะ
หลังโต๊ะสักลูกนะเต้า
ท่านประหลัดโอ้โหแข็งแรงเนี่ย
ครับ ในโครงการ สมาชิกวุฒิสภาเพื่อประชาชนเนี่ยนะครับท่านประธานวุฒิสภา ก็ กำหนดโครงการมาเพื่อให้สมาชิกเนี่ยได้มีโอกาสลงมาพบปะกับพี่น้องประชาชน ได้รับฟัง ทุกข์สุขและความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะไป ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปดำเนินการตามข้อเสนอแนะหรือว่า ข้อขัดข้องของประชาชนนะครับ แต่ในช่วงปี 64 เนี่ยนะครับ เราก็ประสบปัญหาในเรื่องของโควิดนะครับก็ได้แต่พูดคุยกับพี่น้องประชาชนกับส่วนราชการเนี่ยทางออนไลน์และเป็นส่วนใหญ่นะครับ สิงห์บุรีนี่ก็ตั้งใจว่าจะมาพบพี่น้องประชาชนหลังจากที่โควิดเนี่ยได้ผ่อนคลายลงไปแล้วแต่ก็ทราบมาว่าตอนนี้น้ำเนี่ยได้เอ่อล้นแม่น้ำเจ้าพระยา ใน พื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยหลายอำเภอนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำทางเหนือเนี่ยค่อนข้างมากนะครับทางเขื่อนเจ้าพระยาก็จำเป็นต้องระบายน้ำลงสู่ทะเลเนี่ยนะครับ เราก็เลยช่วยกันนะครับรวบรวมสิ่งของที่จะมาฟื้นฟูบูรณะให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนชาวสิงห์บุรีโดยเฉพาะในสถานที่สาธารณะเช่นโรงเรียนนะครับหรือวัดวาอารามเนี่ยนะครับก็ได้ประสานกับทางจังหวัดสิงห์บุรีว่า ทางสมาชิกวุฒิสภาภาคกลางเนี่ยก็จะลงมาพื้นที่ร่วมกับพี่น้องประชาชนในการที่จะฟื้นฟูนะครับหลังน้ำท่วมแล้วเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ